สวัสดีค่ะ Kai Phatthasaya นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำซูชิกันเนาะ ไก่ก็เพิ่งทำได้ประมาณสามหรือสี่ครั้งนะคะ ก็ครั้งนี้เราก็ซื้ออุปกรณ์มาทำนะคะ มือใหม่หัดทำนะคะ มาดูกันนะคะว่าเราจะทำกันยังไงบ้างนะคะ ไก่ก็หุงข้าวแล้วก็ผสมน้ำตัวนี้เสร็จแล้วเนาะเนี่ย รอบนี้ไก่ไม่ได้ทำน้ำผสมเองนะคะเนี่ยค่ะ ซื้อแบบสำเร็จมาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มีขายอยู่ที่ห้างนะคะ ใส่เลยนะคะหนึ่งขวดเต็มนะคะ กับข้าวข้าวที่เขาขายในห้างนะคะ ครึ่งกิโลนะคะ ไก่ก็หุงแล้วก็ผสมเสร็จแล้วเนาะ มาค่ะ เราลงมือทำกันเลยนะคะ ใส่ถุงมือก่อน เราก็เอาแผ่นมาแล้วเนาะ นี่ ใส่ข้าวลงไป เราเกลี่ยข้าวนะคะ ข้าวเราเหมือนจะแฉะเลย มาทำไปพร้อมๆกันเนาะ แล้วก็มือสมัครเล่นนะคะ อยากกินนะคะ อยู่ต่างประเทศอะไรทำไม่เป็นก็เป็นนะคะ อยากกินอะไรก็ทำเอานะคะ ตอนนี้ที่ห้างนะคะ ห้างพริสมานะคะ มีอุปกรณ์การทำซูชิครบเลยนะคะ ถ้าใครแบบอยากทำเองเนาะ อยู่ต่างประเทศเนาะ ที่ประเทศฟินแลนด์นั่นคือห้างพริสมานะคะ ไก่ก็หัดทำ จะประสบความสำเร็จไหมเนาะ ทำง่ายๆนะคะ ไม่ง่ายมากเท่าไหร่ แต่ว่าเราทำเองที่บ้านเนาะ ทำทานเองกับครอบครัวนะคะ ใส่ถุงมือไม่ค่อย work เท่าไหร่ เหมือนจะข้าวมันติดถุงมือ หรือว่าเราจะถอดถุงมือทำดีกันเอ่ย นี่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมี หน้าที่เราจะทำก็จะมีแซลมอนนะคะ กุ้ง ปูอัด ไข่หวานนะคะ แล้วก็สาหร่าย ที่เราจะทำกัน ไก่ทอดไฟแรงนะคะ ไข่หวานเราก็ได้หน้าตาประมาณนี้เนาะ มือใหม่หัดทำ <laughs> อันนี้เราก็จะทำแบบใส่แตงกวาใส่อะไรข้างใน อันนี้เราตัด มาสั้นเกินไปเราหักมา ตรงนี้ แล้วก็ไก่ว่าจะเอาไข่หวานนะคะ เรามีไข่หวานเอาไว้อันนึงนะคะ เหมือนไข่เจียวเลย เอ๊ะหรือเราจะตัดดี ตัดดีกว่าไหม ตัดดีกว่า อือฮึ ใส่ลงไปในนี้ แล้วก็จะลอง ม้วนกันดู เอ๊ะ เราจะใส่อะไรได้อีก เราลองใส่ แซลมอนลงไปด้วย ปลาแซลมอนเนาะ เราทำกินเองเนาะ อยากใส่อะไรเราก็ใส่ไป นี่แน่ จะไปเลย ทีนี้เรามาม้วนกันเนาะ จะประสบความสำเร็จไหมเอ่ย กัด กดไปนะคะ เนี่ยค่ะ ไส้เราทะลัก <laughs> ทำไมมันดูใหญ่มากเลย ใหญ่ไหมทุกคน <laughs> แบบทุลักทุเลกันหน่อยนะเรา มือใหม่หัดทำ ว้าว เนี่ยมันไม่ดีตรงนี้เนี่ย ข้าวมันติดถุงมือนะคะ สงสัยเราคงต้องถอดออกแล้วแหละ ไม่ work นะคะ ไก่ไม่ถนัดนะคะ ถอดออกเลย ไม่ใช้แล้วถุงมือ เพราะว่าทำไม่ถนัดนะคะ ข้าว กระเด็นเส้นสั้นไปทั่วเลย อืม นี่นะคะ เราก็มีน้ำไว้ล้างมือตรงนู้นเนาะ ก็ข้าวออกนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หนึ่งหน้าเนาะ แต่เรายังไม่ตัดนะคะ เดี๋ยวเราเอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวดูอันต่อไป ยังไม่ตัดเนาะ อันแผ่นต่อไป เราต้องจุ่มน้ำก่อนนะคะ เราจะเอาข้าวกับแตงกวาแล้วก็ แครอทใส่นะคะ แล้ว เดี๋ยวเราจะ ใส่หน้ากันอีกทีนึงเนาะ เราจะม้วนก่อนนะคะ เราจะม้วนซูชิก่อนนะคะ แล้วเรา ค่อยมาตัดแล้วก็เอาหน้าใส่อีกรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ได้แล้วค่ะ อันที่สองของเรานะคะ นี่ ถัดไปเลย ยาวไปยาวไปเนาะ จุ่มน้ำก่อนเพื่อไม่ให้ข้าวติดมือ ติดมือเยอะนะคะ ติดแต่ติดแน่นอนค่ะ แต่แบบไม่ต้องให้มันติดเยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไก่ไม่มีแบบแบบที่ว่าแบบยังไงอะ ซูชิหน้าแซลมอนกับหน้ากุ้งนะคะ ที่เขาเรียกพิมพ์เนาะ เราจะปั้นใช้มือปั้นเอาเนาะ เดี๋ยวทำอันนี้เสร็จไก่จะลองปั้นอันนั้นนะคะ ทำอันนี้อีกอันหนึ่งก่อน ตอนนี้เราก็ใส่ข้าวไปค่ะ ก็หัดทำไปพร้อมๆกับไก่เนาะ ไก่ก็ หัดทำนะคะ ดูจาก YouTube ต่างๆนะคะ มาทำเนาะ ไปขอบขอบคุณนะคะ คลิป YouTube พี่ๆที่เขาทำ พี่ๆน้องๆนะคะ เพื่อนๆนะคะ ที่เขาทำคลิปสอนเนาะ ซูชิเนาะ เราก็ดูแล้วก็เอามาทำนะคะ ก็มีหลายคลิปเลยนะคะ ที่แบบเออเราทำมาไก่ก็ทำกับข้าวไม่ค่อยเป็นนะคะ ดูแล้วก็เอามาทำเนาะ มาอยู่ต่างประเทศเนาะ มันไม่ค่อยมีขายนะคะ แล้วบ้านก็อยู่ชนบทนะคะ ไม่ได้อยู่ในเมืองเนี้ย จะกินอาหารไทยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ยากหน่อย ต้องหัดเองนะคะ อืม ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะ ข้าวเรานะคะ ล้างมือก่อน กระดาษเมื่อกี้เราไว้ไหนเอ่ย นี่นะคะ ซูชิของเราเนาะ ได้ทั้งหมดสี่นะคะ เราก็จะมาตัดกันดูนะคะ หน้าตาจะออกมาเป็นยังไง เขาเรียกว่าอะไรนะ จุ่มน้ำเหรอ ถ้วยเราเล็กไปไหมอ่ะ <laughs> น้ำเราไม่ไหลลงมีดเลยนะคะ อันนี้เนาะเราก็ตัด มันปลายไม่สวย หน้าตาเป็นไงบ้างคะทุกคน เดี๋ยวเราตัดเลยเนาะ ดูอีก โอเคไหมเอ่ย ขนาดนี้ ตัดชิ้นก็ไม่เท่ากันนะคะเนี่ย มือใหม่หัดทำ อือฮึ แห่ นี่นะคะ ปลายทั้งสองด้านเนาะ อันนี้ไส้อะไรบ้างเอ่ย อ่า อันนี้ก็จะมีไข่หวานนะคะ แตงกวา แล้วก็ ป๊อกกันนะ แครอทนะคะ บางทีก็พูดภาษาฟินนะคะ นึกภาษาไทยไม่ออกเนาะ หลงหลงลืมลืมนะคะ นี่เราก็จะตัดอันที่สอง ใส่จานนะคะ อันที่สอง ว้าว มันดูดีมากเลยนะคะทุกคน ดูสิ มันจะดีจริงไหมข้างในอ่ะ นี่ไง ชิ้นใหญ่ๆ ไม่แน่ใจว่าไก่ใส่ข้าวเยอะเกินไปหรือเปล่า นี่ค่ะ ว้าว นี่ นี่นะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะ จานเราจะพอใส่ไหมเอ่ย เราฝากไว้ตรงนี้ก่อน เราต้องไปหาจานมาเพิ่มแน่ๆเลย แล้วเราต้องเรียงยังไงดีให้มันพอ คุณลูกค้าเราจะถูกใจไหมเนาะ ลูกค้าไม่ใช่คนอื่นไกลนะคะ คนในครอบครัวนะคะ <laughs> เชิญพ่อปู่แม่ย่ามาทานเนาะวันนี้เนาะ เอ๊ะ อันนี้รู้สึกว่าเหมือนจะไม่ค่อยแน่นนะคะ แล้วไก่ก็เหมือนตัดเอียงๆด้วย เป็นเพราะว่าเรารีบหรือเปล่า นั่นไง อันสุดท้ายจะได้ไหม อุ้ย โอ้ อันนี้น่าทานมากเลย เดี๋ยวนะคะ ไก่จะลองเรียงก่อนเนาะ ว่ามันจะได้ยังไง อ้อย ตัดไม่ขาด อือฮึ นี่ค่ะ ไก่ปั้นข้าวเสร็จแล้วเนาะ นี่ ไก่ปั้นเองนะคะ ใช้มือเอานะคะ ค่อยๆปั้นเอาเนาะ แบบว่าทำแบบ ให้หน้าตามันคล้าย กับที่เราเคยซื้อมากินนะคะ เนี่ย ไก่ก็พยายามปั้นเนาะ ได้ประมาณนี้นะคะ และนี่นะคะที่ไก่ ตัดเสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้เป็นไงบ้างคะทุกคน น่ากินไหม เนี่ยค่ะ ได้ได้ประมาณนี้นะ ตอนนี้เราก็จะมา ทำอะไรกันต่อดีเอ่ย นี่เลยค่ะ เราจะมาใส่หน้าซูชิกันว่า เราจะใส่อะไรกันดีบ้างนะคะ กุ้งของเรานะคะ อาจจะไม่ค่อยสวยเนาะ เพราะว่าตอนแรกนะคะ เราไปดู เราไม่ได้ดูวิธีทำกุ้งนะคะ ว่าทำยังไงให้กุ้งออกมาสวยนะคะ ไก่ก็ แกะเปลือกออกเลย แล้วก็ไปลวกนะคะ ล้างน้ำอะไรสะอาดแล้วก็ไปลวกเนาะ ออกมาแล้วมัน เฮ้ย ทำไมมันไม่ได้เหมือนของเขา เราก็เลยเข้าไปดูใหม่นะคะ ก็บอกให้เอาไม้จิ้มฟันเสียบเนาะ แล้วก็ยังไม่ได้แกะเปลือกแล้วก็ไปลวกก่อนนะคะ ไปต้มก่อน เราทำอะไรทุกอย่างเสร็จแล้วไง เราก็เลย เอามาใส่ไม้จิ้มฟันทีหลังนะคะ <laughs> ก็ไปลวกนะคะ เพราะเราผ่าหลังไว้แล้วเนาะ นะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ผิดเพื่อเรียนรู้นะคะ ไม่เป็นไร ก็ค่อยๆทำกันไปนะคะ สำหรับคนที่ยังทำไม่เป็นเนาะ เหมือนไก่เนาะ ค่อยๆเรียนกันไปเนาะ ไก่ก็จะใส่ วาซาบิลงไปก่อนเลย ใส่ทุกอันเลยดีไหม อืม นี่ค่ะ วาซาบิ อันนี้น่าจะรอบที่แล้วนะคะ ที่ไก่ทำน่าจะนานแล้วเนาะ แต่ว่ายังใช้ได้อยู่เนาะ ใส่วาซาบิไปก่อนสักหน่อยนึง ค่อยๆหัดทำกันไปนะคะ สำหรับคนที่ยังทำไม่เป็นเหมือนไก่เนาะ ทำกิน ทำเองกินเองนะคะ เรามีความภาคภูมิใจนะคะ ว่าเออเราก็ทำได้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ต้องขอบคุณพี่ๆ YouTube นะคะ ทุกคนเลยนะคะ ที่ทำวิธีแบบสอนวิธีการทำซูชิเนาะ ไก่ก็เนี่ยค่ะ ดูพี่ๆมานะคะ ก็ทำแบบภาษาของเรา ที่แบบอุปกรณ์เรามีอะไรเงี้ย แต่ไก่ไม่รู้ว่าแต่ที่ฟินแลนด์นี่คือ อุปกรณ์น่าจะครบแล้วเนาะมีขายในห้างนะคะ น้ำอะไรอะ ที่เขาใช้ปรุงข้าวเขาเรียกน้ำปรุงไหมเนาะน้ำปรุงก็มีแล้วเนาะมีขายแล้วนะคะ ไก่ใส่ขวดหนึ่งกับข้าวที่เขาขายครึ่งกิโลนะคะ พอดีเลยนะคะ รสชาติ หรือว่าแล้วแต่คนชอบด้วยเนาะไก่ไก่ก็กินได้นะคะ พอกินได้นี่ไงใส่ปลาแซลมอนลงไปนะคะ แล้วไก่ก็ตัดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะปลาแซลมอนนะคะ แต่ก็พอได้อยู่เนาะ นี่มือสมัครเล่นนะคะ ใส่ลงไปเลย อยากได้อะไรใส่ลงไป หน้าแซลมอน นี่เราใส่กุ้งกันบ้างดีกว่า นี่ค่ะกุ้งนะคะ กุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ จัดเต็มจัดหนักนะคะ <laughs> กุ้งใหญ่กว่าข้าวอีกอะ ไม่เป็นไร กินไปแบบเน้นๆนะคะ ได้อะไร จะใส่อะไรได้อีกแบบนี้ หน้านี้ใส่ได้ไหมอะปูอัด ปูอัดมันใส่ตรงนี้ไม่ค่อยเหมือนเนาะ มันต้องใส่กับข้าวแบบนี้ดีกว่าเนาะ เนี่ย อย่างเงี้ย เดี๋ยวไก่จะทำ รอบหน้าก็แล้วกันนะคะ อันนี้เอาไว้แบบนี้ไปก่อน นี่นะคะ เราก็ใส่ โอ้โห ไก่ทำชิ้นปลา ชิ้นปลาแซลมอนนะคะ หั่นไม่ดีเนาะ ขาดเลยนะคะ ปลาแซลมอนนะคะ ก็ สำหรับคนหั่นเป็นแล้วก็ง่ายเนาะ สำหรับเรามือใหม่นะคะ เราก็รู้สึกว่ามันยากสำหรับเรานิดนึง แต่ว่าไม่เกินความพยายามนะคะ เราทำกินเองนะคะ ก็โอเคได้อยู่ แต่ถ้าทำขายมันก็จะแบบ หน้าตาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นี่ เราก็โอ้ย น่าจะเป็นหน้าแซลมอนหมดเลยนะคะนี่ กับกุ้งเนาะ ปูอัดไปชิ้นหนึ่ง หลายคนคงสงสัยว่า เอ๊ะ แล้ว พวกนี้ใส่ตอนไหน บางทีไก่อาจจะมา ใส่แบบนี้นะคะเนี่ย ใส่แบบนี้เพิ่มเนาะ แต่ไก่ก็คือทำแค่นี้ไปก่อนอะไรอย่างนี้ แบบบางทีอาจจะเป็น ซูชิบุฟเฟ่อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าหน้าเรามีเหลือเยอะเลยเนาะ บางทีเราจะอาจจะทำแค่นี้แล้วก็แบบพ่อแม่อะไรเงี้ยลูก สามีกินอยากได้อะไรเพิ่มอะไรเงี้ยค่ะ สามารถหยิบจับไปได้เลยอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้มายองเนสนะคะ นั่นไง ใส่เยอะเกินไปทำไงดีทุกคน ไม่เป็นไรนะคะ เรามีหน่วยกินอยู่เนาะ นี่นะคะ หน้าตาซูชิของเราวันนี้นะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ ได้สองจานนะคะสำหรับข้าวครึ่งกิโลนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ น้ำปรุงหนึ่งขวดนะคะ ที่เราใช้ผสมข้าวนะคะ อันนี้คือโอเคมากนะคะ นี่ค่ะ เรามาลองชิมกันเลยดีกว่า มันจะอร่อยไหม เอาชิ้นไหนดี ขอปลาแซลมอนก็แล้วกันนะ อืม อือหือ อืม อือหือ เจอวาซาบิเข้าไปนะคะ ตี๊ดขึ้นเลย ข้าวก็จะรสชาติออกเปรี้ยวหน่อยๆนะคะ โอเคค่ะ รสชาติโอเคนะคะ แบบว่า ก็ใช้ได้นะคะ อืม รู้สึกอยากกินเพิ่มค่ะ ขอกุ้งอีกตัวหนึ่งก็แล้วกันเนาะ รู้สึกว่าเราจะทำข้าวปั้นชิ้นใหญ่ไปมากเลยนะคะ แบบว่ากินเข้าไปแบบ มันเต็มคำมากเลย จัดการกุ้งก่อนนะ อือหือ จะบอกว่าไงทุกคน คือมันดีมาก กุ้งแบบมีความกรุบกรอบมากเลยค่ะ อืม ตอนนี้วาซาบิกำลังมาแล้วค่ะ <coughs> ขึ้นจมูกนะคะทุกคน อืม เยี่ยมมากเลยนะคะ สำหรับซูชิของไก่วันนี้เนาะ ไก่ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของไก่วันนี้เนาะสำหรับการทำซูชิไปด้วยกันนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ไก่ด้วยนะคะ ถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ติชมกันมาได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อร่อยมากเลยทุกคน ไม่อยากเชื่อฝีมือตัวเอง <laughs>